คุณกำลังอยู่กับไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาคุณไปชมเรื่องราวของโรคมินามาตะ หายนะครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นครับ เรื่องราวต่อไปนี้อาจมีรูปภาพและเนื้อหาที่ค่อนข้างจะรุนแรง สะเทือนใจ ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นับตั้งแต่มีการพบชาวบ้านในเมืองมินามาตะ ป่วยเป็นโรคทางระบบประสาทส่วนกลางอย่างไม่ทราบสาเหตุ ชื่อมินามาตะจึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อเมืองที่แสนสงบในประเทศญี่ปุ่นอีกต่อไป แม้ประเทศญี่ปุ่นจะเคยพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้คนญี่ปุ่นและประเทศญี่ปุ่นต้องก้มหน้ารับความปราชัยอย่างสิ้นหวัง พวกเขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่ในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านการศึกษาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอย่างเข้มแข็ง ก้าวขึ้นเป็นผู้นำของโลกในหลายๆด้าน จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก แต่กว่าจะมายืนจุดนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกความสำเร็จย่อมต้องแลกมาด้วยความผิดพลาดบางอย่างเสมอ และหนึ่งในความผิดพลาดที่ร้ายแรงทางอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น ซึ่งยังคงหลอกหลอนพวกเขามาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือโรคมินามาตะ มินามาตะเป็นเมืองเล็กๆของจังหวัดคุมาโมโตะบนเกาะคิวชู ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น เป็นเมืองซึ่งมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม โอบล้อมด้วยเทือกเขาอันอุดมสมบูรณ์ พื้นที่ด้านหนึ่งเปิดโล่งออกสู่ทะเลชิรานุอิ บริเวณอ่าวมินามาตะ เมืองนี้มีประชากรเพียงไม่กี่หมื่นคน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตามแบบพื้นที่ชนบทของญี่ปุ่น โดยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเป็นชาวประมง ภายหลังเริ่มมีการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือโรงงานผลิตปุ๋ยของบริษัทชิโซะที่เปิดกิจการในปี 1908 และต่อมาก็พัฒนาขึ้นเป็นโรงงานผลิตสารเคมีขนาดใหญ่ ซึ่งโรงงานแห่งนี้ถือเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เมืองมินามาตะอันแสนสงบและสวยงามให้ไม่เหมือนเดิมไปตลอดกาล ประวัติความเป็นมาของโรคมินามาตะย้อนกลับไปในปี 1908 บริษัทชิโซะซึ่งเป็นกลุ่มทุนใหญ่ในพื้นที่เทศบาลเมืองมินามาตะได้รับการเชื้อเชิญอย่างดีจากชาวบ้านให้เปิดทำการ โดยมุ่งหวังให้นำมาซึ่งความเจริญในท้องถิ่น มีการจ้างแรงงานชาวบ้านถึง 4,000 คน เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่ในเมืองนี้ก็เป็นลูกจ้างของบริษัทนี้นั่นเอง ในปี 1932 บริษัทชิโซะได้เริ่มการผลิตสารอะซิตัลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเคมีภัณฑ์หลายชนิด และมีการปล่อยน้ำเสียปนเปื้อนสารปรอทลงสู่แหล่งน้ำ หลังจากนั้นก็มีรายงานว่าพบความผิดปกติในเด็กที่เกิดใหม่ รวมถึงสัตว์ต่างๆตามธรรมชาติ เช่นนกปลาหรือแมวอีกด้วย ฮาจิเมะโฮโซกาวะ นายแพทย์ผู้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลของบริษัทชิโซะได้ศึกษาพบที่มาของความผิดปกติว่าเกิดจากสารปรอทที่โรงงานปล่อยออกมา และได้ทำการทดลองนำหอยที่อาศัยในบริเวณทางปล่อยน้ำเสียของบริษัทมาเป็นอาหารเลี้ยงแมวพบว่าภายใน 78 วันแมวก็มีอาการเหมือนผู้ป่วยโรคมินามาตะ นายแพทย์โฮซากาวะถูกปิดปาก และผลการศึกษาถูกปิดเงียบ สื่อชาวอเมริกัน W. ยูจีน สมิธที่พยายามขุดคุยเรื่องราวของโรคมินามาตะก็ถูกทำร้ายจนพิการทางสายตา ด้วยเพราะชาวเมืองจำนวนมากก็เป็นลูกจ้าง อยู่ได้ด้วยเงินทุนของบริษัทชิโซะ นักการเมืองท้องถิ่นรวมถึงข้าราชการก็เป็นคนของบริษัทนี้ การต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมกับบริษัทนี้จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากยิ่ง พิษของปรอทกับความผิดปกติของโรคมินามาตะ โลหะหนักในรูปสารประกอบอินทรีย์สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้ และเนื่องจากไม่ละลายในน้ำที่ที่สารปรอทมักจะไปสะสมอยู่นั่นก็คือบริเวณก้อนไขมันในสมอง ซึ่งเมื่อแพทย์ชำแหละสมองของผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคมินามาตะ สมองของผู้ป่วยนั้นจะพรุนเหมือนฟองน้ำ ส่วนที่เนื้อสมองหายไป นั่นคือส่วนที่ถูกทำลายด้วยสารปรอท ผู้ที่ป่วยด้วยโรคมินามาตะ ก็คือผู้ที่ป่วยจากการที่สมองถูกทำลาย เริ่มแรกมีอาการชาที่มือและเท้า อาการลามขึ้นไปถึงแขนขาและริมฝีปาก ต่อมาม่านตาหรี่เล็กลง จิตใจรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวาย พูดช้าและไม่เป็นภาษา ฟังไม่ได้ยิน การใช้มือเท้าและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ไม่สัมพันธ์กัน จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เช่นการดื่มน้ำจากแก้ว การติดกระดุม หรือการเขียนหนังสือเป็นต้น อาการแขนขามือเท้าสั่นและชักกระตุกจะปรากฏให้เห็นได้ชัด ในรายที่อาการหนักมากอาจควบคุมสติไม่ได้ และพูดตะโกนไม่เป็นภาษา มีอาการวิกลจริตอย่างอ่อนๆ กรีดร้อง มีการกระตุก ตัวแข็ง แขนขาบิดงออย่างรุนแรง เมื่อมีอาการแสดงออกมาแล้ว ย่อมไม่มีทางที่จะรักษาให้หายขาด ทำได้เพียงแค่ประคองอาการไว้ และรอวันตายเท่านั้น ปัจจุบันเป็นเวลาเกือบ 60 ปีแล้ว นับจากเหตุการณ์โรคมินามาตะ แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบและผู้ป่วยก็ยังคงมีอยู่ ผู้ที่ได้รับสารปรอทเยอะก็ตายเร็ว ส่วนผู้ที่ได้รับน้อยก็คงยังมีชีวิตอยู่ พร้อมความพิกลพิการ เป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก การต่อสู้และการสร้างชีวิตใหม่ของชาวเมืองมินามาตะ แม้จะใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก สุดท้ายภาคประชาชน รวมถึงผู้เสียหาย 138 คน ก็ได้ทำเรื่องฟ้องร้องบริษัทชิโซะต่อศาลจังหวัดคุมาโมโตะในปี 1968 ซึ่งต่อมาในปี 1973 ศาลก็ได้ตัดสินให้บริษัทต้องจ่ายค่าเสียหายแก่ชาวเมืองราว 158 ล้านบาท การจ่ายค่าเสียหายนี้ยังคงดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน คดีนี้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ถูกกล่าวถึงในฐานะคดีที่เป็นชัยชนะขั้นสูงสุดของชาวบ้านตาดำๆคนธรรมดา ถือเป็นกรณีศึกษาให้กับชาติอื่นๆ รวมถึงกรณีที่เกี่ยวกับกฎระเบียบการควบคุมมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรมในเขตมาบตาพุดของไทยเราด้วย จากเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลให้รัฐบาลญี่ปุ่นออกกฎหมายใหม่ เพื่อควบคุมขั้นตอนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม โดยกำหนดให้ใช้สารเคมีที่เป็นพิษในปริมาณที่จำกัด หลังจากที่ต้องเผชิญกับวิกฤตมลพิษอย่างหนัก จนส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิต มีผู้คนเสียชีวิตไปหลายพันคน โดยเฉพาะพวกเด็กๆ และยังต้องใช้เม็ดเงินฟื้นฟูอีกหลายแสนล้านเยน ต้องลงทุนปิดอ่าวมินามาตะถึงกว่า 23 ปี แล้วขุดลอกตะกอนใต้น้ำเพื่อนำไปฝังกลบบนพื้นที่กว่า 58 เฮกเตอร์ หรือ 362.5 ไร่ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เมืองมินามาตะจะสามารถพลิกฟื้นกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง พิสูจน์ได้จากรางวัลเมืองที่โดดเด่นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ในการประกวดเมืองแห่งสิ่งแวดล้อมปี 2005 ถึง 2006 ในวันนี้มินามาตะกลายเป็นเมืองที่ประชากรใส่ใจและระมัดระวังกับเรื่องสภาพแวดล้อมเป็นอย่างมาก จนได้รับการรับรองเป็นเมืองอีโคทาวน์อีกด้วย นับเป็นฟ้าหลังฝนที่ปลอบใจชาวเมืองจากเรื่องร้ายๆได้เป็นอย่างดี และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหตุการณ์ปนเปื้อนของปรอทในเมืองมินามาตะจึงถือเป็นหายนะครั้งใหญ่ทางสิ่งแวดล้อมของประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมมันไม่อาจประเมินค่าความเสียหายได้ การบำบัดรักษาผู้ป่วยและการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายสิบปี นับเป็นกรณีศึกษาสำคัญเกี่ยวกับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมของประเทศไทย หวังว่าพวกเราจะใช้บทเรียนจากความผิดพลาดในอดีตมาปรับใช้และสร้างอนาคตที่น่าอยู่ให้แก่ลูกหลานของเรา นี่คือเรื่องราวของโรคมินามาตะ หายนะครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ scimat.org ครับ